สวัสดีค่ะ พบกับครูพลอย นางสาวกรกนก กอแก้ว ครูโรงเรียนบ้านหนองแฟบ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การบวกและการลบเศษส่วน โดยวิธีคูณไขว้กันนะคะ ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างและวิธีการทำ นักเรียนมาเข้าใจวิธีคูณไขว้กันก่อนนะคะ วิธีคูณไขว้สามารถใช้ได้ในกรณีของการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยจะนิยมใช้ในกรณีที่ไม่สามารถทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยวิธีการคูณกับหารได้ค่ะ
ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลบวกของ ห้า เศษแปดส่วนเก้า บวกกับเศษห้าส่วนหก โดยวิธีคูณไขว้ วิธีทำนะคะ ให้นักเรียนเริ่มเขียนโจทย์ก่อน ห้า เศษแปด ส่วนเก้า บวกกับ เศษห้าส่วนหก ขั้นที่หนึ่งเลย นักเรียนจะต้องดูว่าโจทย์ของเราเนี่ยมีจำนวนคละหรือเปล่านะคะ มีนั่นเองนั่นก็คือห้าเศษแปดส่วนเก้านักเรียนจะต้องแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ โดยที่เราเอาตัวข้างล่างคูณกับตัวตรงกลาง เราก็จะได้เป็น เก้าคูณห้า แล้วเอาบวกตัวข้างบน ก็จะได้เป็นบวกแปดส่วนด้วยตัวส่วนคงเดิมนะคะ ก็คือเก้า ส่วนตัวข้างหลังนี้หรือเศษห้าส่วนหกเนี่ยไม่ได้เป็นจำนวนคละ นักเรียนเอามาเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือบวกเศษห้าส่วนหก จากนั้นทำการคูณบวกให้เรียบร้อยนะคะ เก้าคูณห้าได้เท่าไหร่คะ เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกแปด เอาสี่สิบห้าไว้ในใจชูขึ้นมาแปดนิ้วสี่สิบห้าละ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ดังนั้นข้างบนได้ ห้าสิบสาม ส่วนคงเดิมค่ะ ก็คือ เก้า บวกกับเศษห้าส่วนหก ที่ยังไม่ได้ทำอะไร จากนั้นนักเรียนต้องสังเกตค่ะว่าตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะใช้วิธีคูณไขว้ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ หก คูณห้าสิบสาม ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น เก้า คูณห้า ข้างล่างของเราก็คือ เก้า คูณหก นักเรียนเอาที่เราคูณกันเมื่อกี้มาเขียนนะคะ ไล่มาจากตัวแรกเลย ก็จะได้เป็น หก คูณห้าสิบสาม ใส่วงเล็บให้เขาค่ะ เครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวก บวก บวกอะไรคะ เก้า คูณห้า จะได้เป็น เก้า คูณห้า ใส่วงเล็บค่ะ ตัวส่วนคือหรือข้างล่างของเราคืออะไรคะ เก้าคูณหกนั่นเอง คูณหก คูณให้เรียบร้อยค่ะ ตัวแรกเลยในวงเล็บ หกคูณห้าสิบสาม ตั้งคูณค่ะ เอาห้าสิบสามตั้ง คูณด้วยหก หกคูณสาม หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ใส่ แปด ทดหนึ่งในหลักถัดไป ต่อไป หกคูณห้า หก ห้า สามสิบ สามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ด เราก็จะได้ สามร้อยสิบแปด นะคะ สามร้อยสิบแปด บวก บวกอะไรคะ เก้าห้า เท่าไหร่เอ่ย เก้าห้า ได้ สี่สิบห้า ได้ สี่สิบห้า ข้างบนเรียบร้อย ข้างล่างของเราหรือตัวส่วนของเรา เก้าคูณหก เก้า หก ห้าสิบสี่ ข้างล่างเราก็จะได้เป็น ห้าสิบสี่ ครูขออนุญาตแบ่งครึ่งนะคะ ขอเขียนเท่ากับเลย นักเรียนจะเห็นว่าเราจะได้สามเศษสามร้อยสิบแปดบวกสี่สิบห้าส่วนห้าสิบสี่ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้นักเรียนเอาข้างบนบวกกัน นั่นก็คือ สามร้อยสิบแปดบวก สี่สิบห้า แปดบวกห้า แปดบวกห้าได้ สิบสาม ใส่สามทดหนึ่งในหลักถัดไป หนึ่งบวกสี่ได้ ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็น หก ตัวต่อไป สามบวกอะไรมีไหมคะ ไม่มีดึงลงมา ก็จะได้เป็น สาม เราจะได้เป็น สามร้อยหกสิบสาม ตัวส่วนคงเดิมค่ะ คือ ห้าสิบสี่ ถึงขั้นนี้เนี่ย ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เศษส่วนอย่างต่ำของเราคืออะไรคะ เศษส่วนต่างๆของเราก็คือไม่มีจำนวนใดหารลงตัวนอกจากหนึ่ง นักเรียนก็ลองเอาตัวเลขมาหารดูนะคะ ข้อนี้ครูจะใช้แม่สามในการตัดนะคะ ใช้แม่สามตัด อ่า เรามาลองดูกันว่าใช้แม่สามตัดได้ไหม ตัดข้างบนก่อนค่ะ ตัดทีละตัวนะคะ สามอะไรได้สาม ก็คือสาม หนึ่ง สาม สามอะไรได้หก สาม สอง หก สามอะไรได้สาม สาม หนึ่ง สาม พอดีเลย ข้างบนใช้แม่สามได้ ข้างบนใช้แม่สามแล้วข้างล่างก็ต้องใช้แม่สามค่ะ สามอะไรได้ห้าคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ถ้าใช้สองมันได้หกจะเกิน ดังนั้นเราต้องใช้หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม นับสามให้ได้ห้าตัวข้างบนค่ะ กำมือสามละ สี่ ห้า ได้กี่นิ้วคะ สองนิ้วนำสองที่ได้มาใส่ข้างหน้าเลขสี่ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ ดังนั้นเหมือนเดิมค่ะ สามอะไรได้ ยี่สิบสี่ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ พอดี แสดงว่าข้อนี้ใช้ สาม ได้ ดังนั้นเราก็จะเหลือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ สิบแปด นั่นเอง เศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะ นักเรียนจะต้องหาตัวมาหารทั้งสองตัวลงตัวนะคะ ข้อนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว คือไม่มีจำนวนใดที่หาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กับ สิบแปด ลงตัว แต่นักเรียนต้องสังเกตค่ะว่า เศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบแปด เนี่ย เขาเป็นอะไรคะ เขาเป็นเศษเกินอยู่ เราจะไม่ตอบในรูปของเศษเกินนะคะ นักเรียนจะต้องแปลงเศษเกินกลับไปเป็นจำนวนคละโดยการตั้งหารค่ะ ตั้งหารก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นตัวตั้ง หารด้วย สิบแปด นะคะ สิบแปด อะไรได้หนึ่งมีไหม ไม่มีขยับไปเป็นสองหลัก ได้ สิบสอง สิบแปด อะไรได้ สิบสอง มีไหม ไม่มีขยับไปเป็นสามหลัก คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ท่องสูตรคูณแม่ สิบแปด นะคะ สิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปด สอง สามสิบหก สิบแปด สาม ห้าสิบสี่ สิบแปด สี่ เจ็ดสิบสอง สิบแปด ห้า เก้าสิบ สิบแปด หก หนึ่งร้อยแปด และ สิบแปด เจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถ้าเราใช้ สิบแปด เจ็ด จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มันจะเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเราต้องใช้ สิบแปด หก หนึ่งร้อยแปด ลบกันค่ะ หนึ่งลบแปด หนึ่งลบแปด ไม่ได้ หนึ่ง เลยไปยืม สอง สอง ก็เลยเหลือ หนึ่ง นำหนึ่งมาใส่หน้าหนึ่งกลายเป็น กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบแปด ได้หรือยัง ได้แล้ว นับแปดให้ได้ สิบเอ็ด ค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด กี่นิ้วคะ สามนิ้วก็จะเหลือ สาม หนึ่ง ลบอะไรมี ลบอะไรคะ หนึ่ง ลบศูนย์ เหลือ หนึ่ง ต่อไป หนึ่ง ลบหนึ่ง เหลือ ศูนย์ เวลาเราจะมาเขียนในรูปจำนวนค้าทำยังไงคะ นักเรียนเอา ผลหารที่เราได้คือ หก มาเป็น มาเป็นจำนวนนะคะ จำนวนนับ ก็คือ หก นำเศษที่เราได้เมื่อกี้ก็คือ สิบสาม มาเป็นตัวเศษก็คือ สิบสาม ส่วนด้วยตัวส่วนคงเดิมของเราคืออะไร สิบแปด นั่นเอง ข้อนี้ เราก็จะตอบ ตอบอะไรคะ หก เศษสิบสาม ส่วนสิบแปด จบตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่สอง จงหาผลลบของ สาม เศษสามส่วนสี่ ลบกับ สอง เศษหนึ่งส่วนหก โดยวิธีคูณไขว้ วิธีทำ ขั้นแรกนักเรียนเขียนโจทย์ก่อนนะคะ สาม เศษสามส่วน สี่ ลบกับ สอง เศษหนึ่งส่วน หก เหมือนข้อที่แล้วค่ะ ถ้ามีจำนวนคะ นักเรียนจะยังไม่สามารถบวกหรือลบได้ นักเรียนจะต้องแปลงจำนวนคะเป็นเศษเกินก่อน แปลงได้คือตัวล่างคูณตรงกลางก็จะได้เป็น สี่คูณสาม และบวกด้วยตัวข้างบนก็คือ บวกสาม ส่วนตัวเดิมนะคะ ตัวส่วนก็คือสี่ ลบกับ ตัวลบของเราก็เป็นจำนวนคะ ทำให้เป็นเศษเกินนะคะ ก็จะได้ตัวข้างล่าง คูณตรงกลาง ก็คือ หกคูณสอง แล้วก็บวกด้วยตัวข้างบนก็คือ บวกหนึ่ง ส่วนตัวส่วนเท่าเดิมก็คือหก จากนั้นทำการหาผลลัพธ์ในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตัวแรกของเราเลย สี่คูณสาม สี่ สาม สิบสอง สิบสอง บวกสาม สิบสองละ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะได้เป็น เศษสิบห้า ส่วนคงเดิมค่ะ ก็คือ สี่ นำเครื่องหมายมาเขียนนะคะ เครื่องหมายของเราคือเครื่องหมาย ลบ ก็จะได้เป็น ลบ หาในวงเล็บต่อค่ะ ข้างหลังก็คือ หกคูณสอง หก สอง สิบสอง สิบสอง บวกหนึ่ง เป็น สิบสาม ก็จะได้เป็นเศษสิบ เศษสิบสาม ส่วน หก สังเกตเหมือนเดิมค่ะ ตัวส่วนไม่เท่ากัน และ สี่ ไม่สามารถทำเป็น หก ได้ หรือ หก ไม่สามารถทำเป็น สี่ ได้ นักเรียนจะใช้วิธีคูณไขว้ เริ่มเลยค่ะ วิธีคูณไขว้ เริ่มเลย ก็จะได้เป็นอะไรคะ แนวนี้ก็จะได้เป็น หก คูณ สิบห้า ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น สี่ คูณ สิบสาม นักเรียนห้ามเขียนสลับกันนะคะ เพราะว่ามันจะหาคำตอบผิด ข้างล่างของเราก็คือ สี่ คูณ หก นำที่เราคูณมาเขียนค่ะ ตัวแรกเลย หก คูณ สิบห้า สิบห้า เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายของเราก็คือ ลบ ตัวต่อไปที่เราเขียนไว้คือ สี่ คูณ สิบสาม ตัวส่วน ตัวส่วนของเราคืออะไรคะ ตัวส่วนของเราก็คือ สี่คูณหก หาค่ากันค่ะ ตัวแรกเลย หกคูณสิบห้า ตั้งคูณค่ะ หรือใครจะท่องสูตรคูณก็ได้ ข้อนี้ครูจะตั้งคูณให้ดู หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม หก หนึ่ง หก หก บวกสาม เป็นเก้า ก็จะได้ เป็น เก้าสิบ นะคะ เครื่องหมาย ลบ ฝั่งนี้กันบ้างค่ะ สี่คูณสิบสาม ลองตั้งคูณก็ได้ หรือใครจะท่องสูตรคูณก็ได้นะคะ สี่ สาม สิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่ง สี่คูณหนึ่ง เป็นสี่บวกหนึ่ง เป็นห้า ก็จะได้เป็น ห้าสิบสอง ข้างล่างของเราตัวส่วนของเรา สี่คูณหก หก สี่ ยี่สิบสี่ นั่นเอง อนุญาตแบ่งครึ่งค่ะ ขออนุญาตเขียนเครื่องหมายเท่ากับเลย นักเรียนก็จะเห็นว่า ตัวส่วนเท่ากันแล้ว นำข้างบนมาลบกัน จะได้เป็นอะไรคะ เก้าสิบ ลบ ห้าสิบสอง ศูนย์ลบสองไม่ได้ ศูนย์ก็เลยไปยืมเก้า เก้าโดนยืมไปหนึ่ง ก็เลยเหลือแปด นำหนึ่งมาใส่หน้าเลขศูนย์กลายเป็น กลายเป็นสิบ สิบลบสองได้หรือยังคะ ได้แล้ว สิบลบสองเหลือ แปด ต่อไป แปดลบห้า แปดลบห้า เหลือ สาม เราก็จะได้ข้างบนเป็น สามสิบแปด ส่วนด้วยตัวส่วนคงเดิมของเราคืออะไรคะ ยี่สิบสี่ นั่นเอง ถึงขั้นนี้ อย่างตัวอย่างที่หนึ่ง ครูให้ทำอะไรคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง นักเรียนดูง่ายๆนะคะ ถ้าสมมุติว่า ท้ายข้างบนเป็นเลขคู่เหมือนกันเนี่ย แปดเป็นเลขคู่ สี่เป็นเลขคู่เนี่ย ก็คือยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นักเรียนก็ใช้สองในการตัดก็ได้ จะง่ายขึ้นนะคะ ใช้ ใช้แม่ สองตัด มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้างบนใช้แม่สองตัดทีละตัวค่ะ สองอะไรได้สาม สองหนึ่งสอง สองสองสี่ ถ้าใช้สองคูณสองเป็นสี่เกินก็ต้องใช้เป็นสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองเหลือเศษเป็น หนึ่ง มาใส่หน้าเลขแปดก็จะได้เป็น สิบแปดเหมือนเดิมค่ะสองอะไรได้สิบแปด สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด ข้างบนใช้สอง ข้างล่างก็ต้องใช้สองเหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สองอะไรได้สอง สอง หนึ่ง สอง สองอะไรได้สี่ สอง สอง สี่ พอดีเลย แสดงว่าใช้แม่สองได้ จะได้เท่าไหร่คะที่เหลือเศษสิบเก้าส่วนสิบสองนั่นเอง นักเรียนจะต้องสังเกตอีกค่ะว่าเศษสิบเก้าส่วนสิบสองเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ก็คือมีจำนวนใดหารเศษสิบเก้าส่วนสิบสองลงตัวไหมนอกจากหนึ่ง ติ๊กตอกติ๊กตอกครูตอบให้เลยนะคะว่าไม่มีดังนั้นเศษสิบเก้าส่วนสิบสองเนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แต่เราจะยังไม่ตอบเศษสิบเก้าส่วนสิบสองแบบนี้เลย เพราะว่าเป็นอะไรคะ เป็นเศษเกิน เราจะต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อนถึงจะตอบได้อย่างสวยงาม เราก็นำสิบเก้าตั้งหารด้วยสิบสอง หรือนักเรียนจะใช้วิธีท่องสูตรคูณก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างวิธีท่องสูตรคูณให้ดู นักเรียนจะต้องใช้แม่ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ในการท่องสูตรคูณก็คือแม่สิบสอง สิบสอง คูณอะไรได้สิบเก้า สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ถ้าใช้สองเกินเราก็ต้องใช้หนึ่ง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง เราได้สิบสองใช่ไหม เอาสิบสองเนี่ยไว้ในใจ นับให้ได้สิบเก้า สิบสองกำมือค่ะ สิบสองละ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กี่นิ้วคะ กี่นิ้วเอ่ย เจ็ดนิ้วนำเจ็ดนิ้วที่ได้เนี่ยมาใส่ไว้ข้างบน และก็ตัวส่วนคงเดิมก็คือสิบสองนั่นเอง หรือใครจะทำวิธีการหารก็ได้ จะทำวิธีการหารให้ดู เหมือนเดิมค่ะ สิบสองอะไรได้สิบเก้า ก็สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เก้าลบสองเหลือเจ็ด หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ เราก็จะได้เป็นหนึ่งเป็นตัวตรงกลาง ก็คือตัวนี้ เจ็ดคือเศษก็คือตัวนี้ และสิบสองตัวเดิมก็คือตัวนี้ คำตอบเท่ากัน ข้อนี้ก็เลยตอบคือหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองนั่นเอง จบการหาข้อสองค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับตัวอย่างและวิธีการทำนักเรียนฝึกฝนกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ครูพลอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ